เคที่นอริสอายุ3 ขวบเป็นใหญ่ในบ้าน
เคที่
เธอไม่ยอมทำตามที่พ่อแม่สั่งเลย พฤติกรรมเริ่มเอาไม่อยู่มากขึ้น
เคที่อย่ากัดหัวพ่อนะ
โอ้เคที่ปล่อยพ่อนะลูก
เคที่อย่ากัดนะ
พ่อแม่เริ่มหมดปัญญาแล้วจริงๆ
ไม่เอา
นักจิตวิทยาธัญญาไบรอนคิดว่าเธออาจช่วยเปลี่ยนได้
คุณเบนความสนใจให้เขาหายหงุดหงิดสิคะ
ไม่เอาไม่เอา
เขาพยายามจะบังคับคุณนะ
เคที่วางแล้วนะ
แต่เคที่จะไม่ยอมแต่โดยดีแน่ แซมและทีมนอริสอยู่ที่ดอร์เซตกับลูกสาว2 คน เอมี่2 ขวบ และเคที่3 ขวบครึ่ง พ่อและแม่อยู่บ้านทั้งคู่เพื่อดูแลลูกตลอดเวลา ทีมเป็นช่างเครื่องยนต์แต่อยู่ระหว่างพักฟื้นจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์และครอบครัวใช้เวลาส่วนมากอยู่ในบ้านพร้อมหน้ากัน เอมี่2 ขวบไม่มีปัญหาแต่ทุกคนมักมีปัญหากับเคที่เสมอ เวลานี้แซมและทีมเริ่มหมดหวังเมื่อเคที่เริ่มดื้อมากขึ้นทุกที
ดื้อจังเลยอ่ะ เคที่ออกจะดื้อค่ะเกเรด้วย เขาจะไม่ยอมทำตามที่เราบอกเลย
ไม่เอาอย่าหยุดนะลูกแมว
เอาไม่อยู่จริงๆ
เคที่ ผมมีปัญหากับการควบคุมเคที่มาก ลูกจะหยิกผมจะตีหน้าผมอยู่เรื่อยลุกขึ้น ต้องห้ามกัดด้วย
ออกไปเล่นกันไหม
ไม่เอา
ลูกจะเป็นคนบอกเองว่าอยากทานอะไร อยากใส่ชุดไหนอยากแต่งตัวเมื่อไหร่อยากไปเล่นเมื่อไหร่ อยากนอนเมื่อไหร่เอาตัวไหนลูก
นี่
อันนี้เหรอจ๊ะ
ไม่
นี่ล่ะ
ไม่
โอ้ย จะใส่กางเกงค่ะ
การต้องรบกับเคที่กลายเป็นความเหน็ดเหนื่อยเวลาแห่งความสุขในครอบครัวนอริสแทบไม่เหลือแล้ว
ฉันว่าเราไม่เคยมีเวลาสนุกสนุกกับเคที่เลยนะคะ
ใช่ผมนึกไม่ออกเลย
ไม่มีเลย
ตกกลางคืนเหตุการณ์เลวร้ายยิ่งซ้ำร้ายหนัก
ราตรีสวัสดิ์ลูก
ราตรีสวัสดิ์ลูกราตรีสวัสดิ์ ลูกจะลุกขึ้นมาเปิดทีวีดูทานนมไม่ก็น้ำผลไม้ บางครั้งลูกก็หลับไปทันทีเลยครับแต่20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงต่อมา เราก็ต้องเข้าไปดูใหม่ แล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นทั้งคืนเลยครับ
มันก็เลยเกิดเป็นวงจรนะคะ คือไม่ได้นอนต้องทะเลาะกันต้องรบกันแล้วก็ไม่ได้นอนอีก มันเริ่มจะเป็นวงจรที่เริ่มแก้ไม่ได้แล้วเราก็เลยอยากหาวิธียุติวงจรนี้
แก้ไขใช่ครับ
นักจิตวิทยาบำบัดธัญญาไบรอนทำงานกับเด็กพฤติกรรมมีปัญหามาแล้วหลายคน เวลานี้เธอมาช่วยเหลือครอบครัวนอริสกู้ชีวิตครอบครัวปกติคืนมา
คุณอยากให้ลูกขี้โมโหน้อยลงไม่อยากได้ความก้าวร้าวรุนแรงการหยิกการตะโกนการตบตีและการนอนก็มีปัญหาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะงั้นบอกสิคะว่าคุณอยากได้อะไรมากขึ้นพฤติกรรมแบบไหนที่อยากให้มีมากขึ้น
ฉันว่ามันชักจะบอกยากนะคะเพราะว่าพฤติกรรมแย่ๆมันมากลบพฤติกรรมดีๆหมด ฉันเองอยากจะบอกได้ว่าโอ้นี่ ลูกสาวฉันนะคะฉันชอบเวลาที่ลูกทำอย่างนั้นอย่างนี้ลูกน่ารักมากเลยแต่ฉันรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรอะนะคะ
ค่ะ ค่ะงั้นเราไปดูเทปกันดีกว่านะคะเทปที่คุณใช้เวลาอยู่กับลูกๆของคุณ
ธัญญาได้ดูวิดีโอเทปนี้แล้วซึ่งบันทึกภาพครอบครัวไว้เป็นเวลา1 สัปดาห์เธอจะให้แซมและทิมดูเองเพื่อชี้ต้นเหตุของปัญหา
นี่คุณจะได้ดูตัวเองแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
แน่ใจแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
จะให้เปิดไหม
เปิดค่ะ
โอเคงั้นเปิดเลยนะ
เปิดเลยครับ
ในตอนค่ำลูกๆเข้านอนพร้อมน้ำผลไม้1 แก้วไม่ก็พ่อเปิดวิดีโอทิ้งไว้ให้ดู
โอเคหลับฝันดีนะลูก
พ่อคะ พ่ออย่าไปไหนนะ
เงียบๆลูก
3 ชั่วโมงผ่านไปสองสาวก็ยังไม่หลับ
พ่อคะ พ่อ
จะนอนไม่นอนเนี่ย ช่วยนอนหลับหน่อยได้ไหมลูก
อีก3 ชั่วโมงต่อมาเคที่ตะโกนเรียกพ่อขึ้นมาข้างบนอีก4 รอบ
อ้าว เป็นไรลูก
เอมมี่ อย่าเพิ่งหลับดิเอมมี่
สองสาวพลอยหลับไปในที่สุดเวลา 3:48 น.
ฉันรู้สึกนะคะว่าเด็กมีปัญหากับการนอนเพราะว่าคุณก่อปัญหาขึ้นเองนะคะเพื่อเอาลูกเข้านอน คุณกลับสอนแกว่าลูกต้องดูทีวีนะต้องมีน้ำผลไม้ ต้องเปิดไฟทิ้งไว้และพ่อคุณนั่นแหละมีส่วนอย่างมากเราก็ต้องทำให้ลูกๆลืมเรื่องพวกนี้ให้หมดเลยแล้วก็หัดให้ลูกรู้จักวิธีการเข้านอนที่ถูกต้องเผื่อว่าแกตื่นขึ้นมาตอนดึกๆก็จะได้นอนหลับไปเองใหม่ได้นะคะ
ครับ
อืม
จากนั้นธัญญาก็วิเคราะห์พฤติกรรมของเคที่ระหว่างเลือกซื้อเสื้อกันหนาวเคที่ยืนยันว่าอยากได้รองเท้าสานสำหรับหน้าร้อน
ไม่เอาหรอกลูกเคที่ไม่เอานะไม่เอาเคที่ไม่ซื้อหรอกลูกไปเลือกเสื้อของลูกไปแล้ว
เมื่อไม่ได้ดังใจเคที่ก็เริ่มงอแง
ลุกขึ้นลูก
ไม่ได้นะเคที่มันหนาวใส่รองเท้าสานไม่ได้หรอก
ฉันว่านั่นแหละค่ะต้นเหตุของปัญหาล่ะคุณมีพฤติกรรมของการส่งเสริมให้ลูกยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น ถ้าคุณไม่คุยกับลูก ไม่ต่อล้อต่อเถียง
ใช่ครับ
เรื่องก็จะจบอย่าง เร็วขึ้นอย่าง แน่นอนเลยทีเดียวนะคะในการทำแบบนั้น
เคที่งั้นลูกอยู่นี่นะ
เคที่ไปลูกไป จะลุกไหม จะลุกไหมลูก
แกเรียนรู้ว่าการจะเรียกพ่อกับแม่ให้มาหาคือต้องทำตัวอย่างนั้น
อืม ที่จริงก็อาจจะใช่เลยล่ะค่ะ
ใช่มีเหตุผลดีครับ
โอเคนะคะ
อืม
เคที่งอแงอยากได้แก้วของเอมี่สำหรับดื่มน้ำผลไม้แล้วก็ลงไปนอนกับพื้นห้องครัว
เคที่ดูก่อนสิพอซื้อแก้วมาให้ลูกสีสันรูปร่างเหมือนกันทุกอย่างเลยนะลูกนะ อย่ามางอแงได้ไหม
ก็หนูไม่อยากได้เหมือนน้องอ่ะ
ก็ต้องใช้ให้เหมือนกันนั่นแหละก็ลูกชอบอยากได้ของเหมือนเอมี่ไม่ใช่เหรอ พ่อก็เลยซื้อให้เหมือนกันไง
ฉันต้องหยุดเทปไว้ก่อนเพราะว่าอยากถามคุณนะคะว่าใครกันแน่เป็นผู้ใหญ่
อืมลูกค่ะนะ
อืม
คุณไม่รู้สึกหรอคะว่าพฤติกรรมของคุณนั่นแหละที่ส่งผลต่อวิธีการเรียนรู้ของลูก ในความรู้สึกของฉันก็คือว่า คุณนั่นแหละยื่นอำนาจควบคุมให้ลูกสาวคนโตเองคุณให้อำนาจลูกเอง
อืม
เห็นไหมคะว่าฉันสรุปจากอะไร
ครับ
ค่ะ
ค่ะที่เราจะดูต่อไปเป็นท่อนหนึ่งของเทปตอนที่จะพาลูกไปนอนลองดูนะคะว่าเราจะเห็นปัญหาที่เกิดไหม
ไม่เอาให้แม่ใส่ให้
เคที่ขอหลายครั้งแล้วว่าให้แม่เปลี่ยนชุดนอนให้แต่แซมมัวยุ่งอยู่กับเอมี่
พ่อแม่หนูจะให้แม่ทำ
ไม่เอาพ่อทำให้ลูกเอง
ไม่ให้แม่ทำ
มานี่
ไม่เอาให้แม่ทำให้แม่ทำไม่
เดี๋ยวที่
ทั้งคู่ยังไม่ยอมแพ้เคที่พ่อจับเคที่ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จแต่เคที่ยังอยากให้แม่สวมชุดนอนให้
ไม่เอาให้แม่ทำให้แม่ทำแม่ให้แม่ทำ
นอนลง เคที่นอนลง
ให้แม่
เคที่
ทุกอย่างกลับเลวร้าย
ให้แม่ทำ
มานี่มา
แม่ แม่
นี่ เคที่เคที่ใจเย็นๆลูกใจเย็นอย่าร้องอย่าร้องไม่เอา
ภาพที่เคที่ร้องไห้หาแม่เป็นภาพบาดตาสำหรับแซม
หยุดร้องได้แล้วเคที่ มาเร็วมานี่เคที่มานอนให้แม่ใส่ให้ก็ได้มา
ทันทีที่พบแม่เคที่ก็หยุดงอแง
โอเคขอหยุดเทปก่อนนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ลำบากใจนะฮะ
ใช่เลยค่ะ
เมื่อดูเทปนี้แล้วฉันว่าเคที่ต้องการความสนใจจากคุณมากๆเลย จากคุณนั่นแหละค่ะ
อืม
และที่ฉันจะถามก็คือว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนคุณถึงไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกล่ะคะ
คงเพราะตอนนั้นฉันเปลี่ยนให้เอมี่อยู่มั้งคะแต่เอมี่จะโดนทิ้งอยู่เรื่อยเพราะว่าเคที่อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ เราต้องหาทางให้เขาได้อยู่กับคุณมากขึ้นโดยที่คุณเองไม่รู้สึกว่าทอดทิ้งเอมมี่แต่เคที่ก็เริ่มมีความสัมพันธ์แบบพิเศษกับคุณแม่แล้วนะคะมีความสัมพันธ์แบบพิเศษกับคุณพ่อด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
และฉันก็เห็นความต่างในการที่คุณตอบสนองต่อเอมมี่และก็ตอบสนองกับเคที่ด้วยนะคะ
เคที่เล่นสนุกสนานอยู่คนเดียวนาน10 นาทีก่อนที่น้องสาวจะพุ่งเข้าใส่
เฮ้ยของเขาออกไปออกไปพ่อ
ปล่อยแขนน้องนะเคที่
เคที่นี่
อย่า
คุณเข้มงวดกับเคที่น้ำเสียงที่พูดกับเขาปกติก็เป็นเสียงดุๆเพราะว่าคุณกะว่าเขาต้องก่อปัญหาแน่
หยุดนะไม่งั้นขึ้นห้องนอนไปเลย โอ้เป็นไรหรือเปล่าลูกเอมี่
ในความรู้สึกของฉันคือเอมี่ได้รับความสนใจในแง่ดีๆมากกว่าที่เคที่ได้
ใช่ค่ะ คือเราก็ควรจะอดทนกับเคที่ให้มากกว่านี้เพราะตอนนี้เรากอดเอมี่อยู่คนเดียว
ใช่
ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับคุณสองคนคือเขาเป็นเด็กไม่ดีนะคะซึ่งเราต้องเปลี่ยนความคิดนี้ซะดีไหมคะ
ขั้นแรกคือให้แซมและทิมเปลี่ยนวิธีปฏิบัติต่อเคที่ใหม่โดยสิ้นเชิง
ฉันว่าคุณคงไม่แปลกใจหรอกนะถ้าฉันอยากให้คุณเน้นแต่เรื่องที่ดีๆและอย่าสนใจกับเรื่องที่คุณไม่ต้องการเพราะว่าเราต้องการจะเสริมในแง่ดีนะคะเช่นการกอดการจูบการชมเชยเขาจะน่ารักเลยล่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้บอกลูกทุกอย่างที่ลูกอยากได้ยินเพื่อให้เข้าใจว่าเขาจะได้รับความสนใจจากคุณถ้าทำตัวน่ารัก
โอ้หนูดื่มน้ำเก่งจังเลยเก่งจริงๆลูก โอ้นั่งเรียบร้อยน่ารักเชียวนะ เก่งจ้า
เก่งจังเลย
เก่งมากลูก
2 วันผ่านไปแซมยังปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้
การที่ต้องชมเชยลูกเยอะๆก็รู้สึกแปลกๆนะคะ ทำแม่งทำแม่งเพราะลูกก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จริงๆลูกก็ทำอยู่คือไม่เถียงเราก็เรียกได้ว่าทำความดีอยู่เหมือนกันนะคะ สีนี้ไหมลูก
นอกจากต้องชมเคที่บ่อยๆ ธัญญายังแนะนำให้ใช้เครื่องกระตุ้นพฤติกรรมดีที่มองเห็นได้ชัดด้วย คือกระดานสติกเกอร์
เอาแบบนี้นะ ช่วยรับให้แม่หน่อยลูก
สวยดีนะ
กระดานจะแบ่งตารางเป็นช่องละ 5 นาทีวันละ 2 ชั่วโมง เคที่จะได้ติดสติกเกอร์ที่กระดานหากทำตัวดีได้ 5 นาที
เย้ฉลาดจริงๆเลยคนเก่ง
วิธีนี้แม่หนูจะได้เห็นชัดว่าการทำตัวดีจะได้รับรางวัล
นั่นมันรูปหนู
พอตกเย็นถ้าเธอได้รับสติกเกอร์มากพอก็จะได้รางวัลและได้รับคำชมเชยจากแม่
เย้ก็เป็นเด็กดีนี่นาก็เลยให้รางวัลเป็นสร้อยคอไง
หนูรักแม่ที่สุดเลย
โอเค อืม
แทนที่จะเจรจากับลูกเมื่อลูกอารมณ์ไม่ดีธัญญาบอกแซมและทิมว่า ไม่ต้องสนใจลูกเลย
โอ้ขอโทษจริงๆนะลูกนะแกที่พ่อช่วยอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวพ่อไปดูทีวีก่อน
บางครั้งมันก็ยากที่แซมและทิมจะนำเทคนิคมาใช้แต่ทั้งคู่ก็ต้องกัดฟันทนและพยายามไม่ใส่ใจทั้งความหงุดหงิดและงอแงของลูก
แม่ แม่ดูนี่แม่ แม่คะ แม่
แต่เคที่ยังไม่ยอมโดยง่าย
แม่คะ
บรรยากาศใหม่ผ่านไปได้1 สัปดาห์ธัญญาคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกว่าทุกคนในบ้านจะได้นอนหลับเต็มอิ่ม เธอมาเพื่อเสนอทางแก้ปัญหาการเข้านอนและเธอจะให้เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันด้วย ปกติแล้วทิมต้องเดินเข้าออกห้องนอนของลูก 5-6 ครั้งและทุกคนในบ้านต้องอดนอน
จุดที่ฉันสังเกตก็คือว่าคุณไม่มีกิจวัตรก่อนเข้านอนนะคะเพื่อส่งสัญญาณบอกลูกๆว่าเอาละเราจะเข้านอนแล้วนะงั้นฉันจะเสนออย่างนี้นะคะ อาบน้ำใส่ชุดนอน ไปข้างล่างเล่านิทานกันเบาๆบนโซฟา ห้องนอนเป็นเขตห้ามดื่มทุกอย่างทีวีเอาออกไปเลยปิดไฟด้วย แต่ นางฟ้าแสงไฟก็เป็นนิทานของคนแถวนี้ ถ้าลูกยอมนอนแต่โดยดีได้ ตื่นเช้ามาทั้งคู่ต้องได้ดาวสีทองนะคะและได้รางวัลด้วย
ธัญญาจะคอยสั่งการทั้งคู่ในคืนแรกเธอจะซ่อนตัวอยู่ในห้องครัวและดูภาพทางมอนิเตอร์ขณะเดียวกันก็จะพูดกับแซมและทิมซึ่งใส่หูฟังอยู่
แล้วทิมมี่ก็มองเห็นเพื่อนม้าลายที่ฟาดหางแส้อวด
เวลาเล่านิทานที่ชั้นล่างผ่านไปด้วยดี
เท่าที่เห็นเนี่ยก็เป็นกิจวัตรตอนหัวค่ำที่สงบลงมากแล้วนะซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยบอกสาวๆว่าได้เวลานอนแล้ว
จ้าแล้วเราก็
ต่อไปเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เอมี่จะเข้านอนก่อนเคที่
ค่ะเอาแก้วออกจากมือลูกนะคะพาขึ้นข้างบนเลย
นี่แปลว่าเคที่จะมีโอกาสพิเศษอยู่กับแม่ตามลำพัง
ดึงลูกมานั่งใกล้ๆค่ะกอดเอาไว้ทำให้ลูกสงบและเงียบๆนะ ลูกสาวของแม่แม่รักลูกมากนะ
แม่รักหนูนะจ๊ะเคที่ อยากฟังเรื่องม้าลายไหมนะ
เมื่อไม่มีเคที่รบกวนเอมี่ก็หลับโดยเร็วและทิมก็ลงมานั่งรวมกันอยู่ข้างล่าง
ก็เคที่เป็นเด็กดีมากๆแม่เลยจะเล่านิทานให้ทุกคนฟังอีกเรื่องนึงไง
15 นาทีต่อมาเป็นเวลาเครียดนี่เป็นเวลาที่เคที่จะเข้านอนในห้องที่บรรยากาศดีขึ้นเป็นครั้งแรก
นะ ไหนมากอดแล้วก็จุ๊บแม่ก่อนซิก่อนไปนอนลูก
สวัสดีแม่หน่อยสิ
ราตรีสวัสดิ์จ้า
มามา
ลูกเป็นพี่แล้วนะเคที่ต้องไม่ทำน้องตื่นนะลูกจะเห็นไฟวิเศษนะตอนที่เข้าไปในห้อง
เห็นไฟวิเศษไหมลูกนั่นไงเห็นไหม นั่น
พาไปนอนเลยค่ะ
เปิดไฟนะ
ถ้าลูกเป็นเด็กดีนะพรุ่งนี้เช้าลูกอาจได้รางวัลพิเศษด้วยนะ
เปิดไฟเปิดไฟก่อน
ทำดีแล้วค่ะดึกแล้วนอนซะ
ดึกแล้วนอนซะนะลูกนะ
อย่าถามลูกนะคะสั่งเลยนั่งลงแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยนั่งลงไม่ต้องพูดนั่นแหละอย่ายุ่งนะคะอย่าลูบแกนั่งเฉยๆมองไปทางอื่น
บททดสอบแท้จริงของเคที่คือให้แม่หนูเข้านอนเองโดยไม่มีสิ่งเบนความสนใจที่แกคุ้นเคย
คุณต้องคอยจนกว่าจะรู้สึกว่าลูกหลับแล้วแล้วค่อยเดินออกมานะคะแต่อย่าพูดอะไรนะ อย่ามองหน้าลูกนะคะทิม คุณมองไปทางอื่นนะคะ ความที่คืนนี้พวกคุณอยู่กันเงียบๆลูกก็เลยเงียบไปด้วยเลย ตื่นแล้วคะ งั้นทดลองดูหน่อยนะคะทิมถ้าลูกเกือบหลับแล้วก็ออกมาเลยค่ะ นะ อย่าปิดประตูนะแง้มๆไว้ กว้างอีกหน่อยกว้างอีก โอเคลงมาได้ค่ะ
ไม่มีใครคาดถึงเคที่นอนหลับปุ๋ยโดยไม่ครวญครางเลย และรุ่งเช้าก็ยังมีข่าวดีอีก
ลูกหลับตลอดคืนเลยค่ะเมื่อคืนเมื่อเช้าตื่นกันประมาณ6:30มันก็นานมากๆแล้วนะคะเป็นปีๆแล้วด้วยไม่ใช่แค่หลายเดือนที่เราไม่ได้นอนหลับเต็มอิ่ม
แม่คะ
ทั้งที่มีลูกอยู่ในบ้านนะคะ
แม่
ดูนี่สินางฟ้าแสงไฟเอาอะไรมาให้เพราะลูกหลับสนิทเลยเมื่อคืนนี้
ฮะ
<laughs> ถ้าคืนนี้ลูกเป็นเด็กดีอีกไม่รู้นะอาจจะมีของขวัญให้อีกนะดีไหม
ดี
อีก2 คืนต่อมาสองสาวก็หลับสนิททั้งคืน
นี่อย่าหยิกสิเคที่ นี่อย่านะลูกหยุดนะ เคที่
อะไรกันอีก
แต่เหตุการณ์ช่วงกลางวันยังไม่ราบรื่นนัก
หยุดนะ
เคที่พอได้แล้วลูก
ไม่เอาลุกขึ้น
การชมเชยพฤติกรรมดีของเคที่ช่วยเปลี่ยนทัศนคติพ่อแม่ที่มีต่อตัวเธอได้แต่พ่อแม่ยังรู้สึกว่าอดทนกับความดื้อของลูกไม่ได้
เคที่อย่ากัดหัวพ่อนะ เคที่อย่ากัดนะ
โอ้ไม่เอาลูกไม่เอาเคที่ปล่อยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย โอ้
เพื่อสอนแซมและทีมให้คุมเคที่ให้อยู่หมัดธัญญาจึงไปซื้อของกับพวกเขา
เจออะไรมั่ง
แซมต้องการซื้อกางเกงให้ตัวเองแต่ความสนใจของเคที่กระเจิงไปแล้ว
เคที่เคที่
ไปหาหนูบ้างนะเอมี่ป่ะ
เคที่
โอเคแกเดินไปแล้วค่ะเรียกลูกกลับมาหาสิคะ
มานี่มาลูกกลับมาเถอะนะมาช่วยกันหน่อยเร็ว หนูจะช่วยแม่หากางเกงได้ไหม
ไม่อะไม่
อย่าโซนสิลูก
ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ไปไหนแล้ว
ทิมคุณต้องช่วยจับเคที่เอาไว้นะจูงมือไว้ให้แม่ได้เลือกกางเกงหน่อย
เคที่มาจับมือพ่อไว้ให้แม่เลือกกางเกงก่อน
ไม่ ไม่จับไม่
เคที่พ่ออยากให้หนูจับมือพ่อไว้และหยุดวิ่งได้แล้ว
เคที่จับมือพ่อไว้แล้วก็หยุดวิ่งได้แล้ว
ดีมากเขาจะหงุดหงิดแล้วค่ะอย่าไปสนใจนะตอนนี้ล่ะที่ลูกจะพยายามบังคับคุณนะ
ไม่อะให้แม่จูไม่อะให้แม่จู
นี่ ไม่เอาลูกไม่เอา
เอาล่ะลูกไปจ่ายเงินกันแล้ว
ทีมคุณต้องอุ้มให้ลุกขึ้นยืนนะคะถ้าไม่ยอมเดินก็อุ้มไปเลยค่ะแต่ไม่ต้องสนใจนะปล่อยให้งองแงไปคุณก็ยืดตัวขึ้นด้วยนะแล้วก็เดินไปเลยคุณเป็นคนคุมลูกนะคะ
ป่ะ ไปลูกป่ะ
นั่นแหละค่ะดีค่ะ
เคที่ยังไม่ยอมแพ้เสียงร้องไห้งอแงดังเรื่อยไปจนออกนอกร้าน
ทีมลองเบนความสนใจให้แกเลิกงองแงสิคะ
แม่
ไปหาแม่กันไป
ลูกหงุดหงิดแล้วค่ะแต่คุณก็เดินไปเรื่อยๆนะ คุณต้องอย่าสนใจอย่าสนใจอย่าสนใจเลย อย่าสนใจ
แม่ แม่
มานี่ลูก
ไป แม่
ไป
ธัญญาแนะว่าอาหารกลางวันอาจเปลี่ยนความสนใจเธอได้
ใช้ทุกลูกไม้เลยโอ้ร้านอะไรเนี่ยนั่นอะไรอ่ะไปเร็วเข้าไปดูกัน
โอ้ดูนี่สิลูก
อะไรเนี่ยลูกนี่ดูสินี่เห็นไหม
ไม่ต้องสนนะคะไม่ต้องสน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ฉันอยากให้เขารู้สึกว่าพ่อแม่ไม่สนใจแล้วพวกคุณทำดีแล้วนะคะ
ไม่
ช่วยพ่อลูกหน่อยสิเคที่
ไม่เลือกไม่เอา
ทานอะไรดีจ้า
แม่ แม่แม่
แล้วคุณล่ะสั่งอะไรดีล่ะ
แม่
เอ๊ะเอาอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอมีอะไรให้ทานเยอะดีนะเป็นชุดๆเลย
หลังจากทรมานกันอยู่10 นาทีการไม่สนใจก็ได้ผล เคที่เลิกร้องไห้
นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะว่าการไม่สนใจมีพลังมากแค่ไหนการไม่สนใจใช้ได้ผลจริงๆนะถ้าคุณทนขายหน้า <laughs> เพราะว่าทุกคนจ้องเอาจ้องเอาระหว่างที่ลูกโวยวาย
อร่อยนะ อร่อยไหมอ่ะกินสิ เคที่ลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้เลย
ในสถานการณ์ที่รุนแรงที่การไม่ใส่ใจใช้ไม่ได้ธัญญาก็สอนอีกกลยุทธ์หนึ่งให้พวกเขา
เคที่พ่อบอกให้ลงจากโต๊ะ
ไม่
ระวังลูกเคที่เคที่
เมื่อเคที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งซ้ำๆให้พ่อแม่จับทำเวลานอก พ่อแม่ต้องบอกลูกดีๆหนึ่งครั้งให้เลิกทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่
เคที่วางลงซะลูก
ถ้ายังไม่ทำตามพ่อแม่ต้องบอกลูกอีกครั้งอย่างหนักแน่น
เคที่วางลงนะ
ถ้าหากยังดื้อให้จับแยกไปไว้ในห้องให้อยู่คนเดียว3 นาที1 นาทีต่อ1 ขวบปี การไม่สนใจขั้นรุนแรงนี้สื่อความหมายแจ่มชัดถึงเคที่ว่าจะมีผลตามมาถ้าทำตัวไม่ดีทีมดึงที่เปิดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้เคที่ออกมาและคุมสถานการณ์อีก
ไป ไปหนูไป
ก็หนูดื้อ แล้วจะเป็นเด็กดีได้ยัง ดีดี
เมื่อออกจากห้องเวลานอกให้ทำเครื่องหมายบนกระดานสติกเกอร์ด้วย
นี่เห็นไหมหน้าบึ้งแล้วนะลูก โอเค ก็หนูดื้อ
ค่ะ
เข้าใจนะ
ธัญญาชี้ว่าใช้เวลานอกต่อเมื่อวิธีอื่นไม่ได้ผลหรือเมื่อเคที่เริ่มใช้กำลังเท่านั้น
มาลูกอย่าไปเล่นของเล่นในห้องข้างหน้าหนูไหม
2-3 วันที่ใช้มาตรการนี้แซมก็เริ่มเห็นผลแตกต่าง
เวลานอกไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะสำหรับทุกคน แต่ว่ามันก็ได้ผลจริงๆค่ะ คุมความประพฤติของลูกได้จริงๆ จะเห็นว่าบนกระดานสติกเกอร์ ลูกได้หน้าบึ้ง3 ครั้งใน1 อาทิตย์ก็เลยเรียกว่ามันดีขึ้นค่ะ
พฤติกรรมของเคที่พัฒนาขึ้น แต่ธัญญาสงสัยว่าอาจมีสาเหตุลึกๆ ที่ทำให้แซมมีทัศนคติไม่ดีต่อลูกสาวคนโต
ช่วยเล่าให้ฟังสิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เคที่เขาเกิดมา
คือฉันเข้าโรงพยาบาลนะคะ เกือบจะทันทีที่รู้ตัวว่าท้อง และสุดท้ายก็ต้องผ่าออกแบบฉุกเฉิน เพราะคุณหมอกลัวว่าเคที่จะไม่รอดนะคะ
อุ๊ย
ก็เป็นการผ่าท้องคลอดที่สาหัสมากๆเลย
เหรอคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะทิมก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงอีกใช่ไหม
ค่ะ ฉันกับเคที่เลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉันต้องมาเฝ้าทีมที่โรงพยาบาล เคที่ก็ไปอยู่บ้านน้องสาวเขา
แล้วหลังคลอดคุณซึมๆไปบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ซึมค่ะ เป็นเอามากๆด้วยค่ะ
อาการซึมเศร้าหลังคลอดบางครั้งก็มีผลต่อการผูกพันกันระหว่างแม่กับลูกนะคะแล้วคุณก็บอกว่าไม่ค่อยจะผูกพันกันเท่าไหร่นัก
อือฮึ อือฮึ
ฉันสงสัยนะคะว่าเคที่อาจจะรู้สึกถึงช่วงชีวิตที่ลำบากของคุณได้บ้างและเรียกว่าเรื่องไม่ดีทั้งหลายในชีวิตคุณแทบจะลงที่ลูกหมดเลยแต่ลูกไม่ได้เกี่ยวด้วยนะ
อือฮึ
ลูกก็คือปัจจุบันของคุณซึ่งก็ กำลังเดินหน้า ไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
แม่คะหนูอยากกอดแม่
อืม
แซมและทิมเริ่มเปลี่ยนไป ธัญญาแนะนำว่าให้เปลี่ยนกิจวัตรเวลากลางวันของลูกให้สร้างสรรค์มากขึ้น ดูทีวีน้อยลง เวลานี้ลูกๆได้ออกจากบ้าน และเดินไปสนามเด็กเล่นใกล้ๆบ่อยขึ้น
เน่
ไงลูก
ชอบชิงช้าเหรอลูก เป็นเด็กดีจังนะวันเนี้ย
พร้อมนะ อ่ะฮึบ เย้เอาอีกทีไหม
เย้เฮ้
เป็นเพราะความคิดเราต่อเคที่และพฤติกรรมที่มีต่อเคที่เปลี่ยนไปนะคะฉันว่ามันเลยส่งผลกับทุกคน ทุกคนมีความสุขขึ้นอยู่กันอย่างสงบแล้วก็เงียบมากขึ้น บรรยากาศในบ้านโดยรวมแล้วดีขึ้นมากๆเลย
ไม่เฉพาะกิจวัตรยามกลางวันเท่านั้นที่ได้ผล
แผนการเข้านอนโดยเร็วเนี่ยได้ผลจริงๆนะคะ ก็ก่อน ทุกคืนพอลูกเข้านอนก็แทบจะหลับทันที หลับปุ๋ยเลยล่ะค่ะ มาตื่นเอา6:30โน่นเนี่ย โดยที่ไม่เรียกเราเลยสักครั้ง มันเยี่ยมมากค่ะ
2 อาทิตย์ต่อมาได้เวลาทดสอบความคืบหน้าทั้งหมดธัญญาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ทางทะเลกับทั้งครอบครัว สถานที่น่าตื่นเต้นที่เคที่มักทำตัวไม่ดีเสมอเมื่อก่อน
อ๋อนี่ไง
มองเห็นไหมลูก
ทุกอย่างราบรื่น ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เคที่ก็ยังเพลินและทำตัวดีอยู่
นี่เต่ามองเห็นเต่าไหมลูก
เห็นไหม
โน่นไงลูก
เต่า
คุณทำได้ดีมากแล้วค่ะ ฉันเลยไม่อยากจะ <laughs> กวนคุณนะ ไม่มีอะไรต้องให้บอกเลย
มาหาแม่มา เอ้ย เอ้าลูกสาวของแม่
แซมกับทิมสบายๆมากขึ้นนะคะ ไม่กลัวแล้วว่าจะโดนลูกบังคับ วางกฎเกณฑ์ได้มากขึ้น และมั่นใจขึ้นด้วยค่ะ ฉันว่าในแง่ของการเป็นคนคุมอำนาจเองด้วยนะคะ
มาจากเคที่เราจะไปทางนี้กัน ดีมากเก่งมากจ้ะลูกป่ะ
เก่งมากค่ะแซม เก่งมากเก่งมาก ฉันเห็นนะ
หมด
ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเคที่เดินไปเอง แซมเรียกให้กลับมา และลูกก็ยอมกลับมาหาทันทีเลย ซึ่งผิดกันลิบเลยกับสภาพเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
แต่เมื่อทุกอย่างเริ่มไปได้สวย เคที่ก็เริ่มเบื่อ และเริ่มคึกคักเกินเหตุ
เคที่ เคที่ระวังลูก
แซมกับทิมคะฉันว่าเราต้องเรียกลูกๆกลับมาแล้วนะ
เคที่มานี่ลูก
เคที่
อย่าลืมค่ะสั่งลูกเลย แม่อยากให้ลูกกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เคที่กลับมานี่เดี๋ยวนี้ลูก ดีมากจ้ะไปกันเถอะ
ดีมาก
เยี่ยมค่ะดีมาก เก่งมาก ง่ายจังเลย
เพียงเวลาไม่นานแซมและทิมก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น และลืมเหตุการณ์ร้ายๆทั้งหมดได้
ปึ๊บอย่านะ นี่หยุดนะหยุด เคที่
ธัญญาแวะมาเยี่ยมเพื่อฟังว่าทั้งคู่คิดว่าชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
คุณประหลาดใจไหมล่ะว่ามันเปลี่ยนไปขนาดนี้
ค่ะแปลกใจที่สุดเลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอคะ
ถ้าให้พูดตามตรงนะคะคงต้องบอกว่าเราไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าชาตินี้จะมีโอกาสทำให้มันเป็นแบบนี้ได้
โอ้
เราไม่เชื่อจริงๆนะคะแต่ว่าเราก็ทึ่งกับมันค่ะกับความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาและเกิดขึ้นอย่างเร็วอีกต่างหาก
<laughs> ค่ะ อืม
ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนอีกทีมันผิดกันลิบลับเลยล่ะค่ะ และมันไม่ใช่แค่นั้นด้วยเพราะพอเราเข้านอนกันเราก็ได้นอนเต็มอิ่มตลอดทั้งคืนเลย
อืม
ครับผมก็ดีใจมากที่ได้นอนเต็มอิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้นอนเหมือนชาวบ้านเขาบ้างแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าตกใจคือว่าพวกคุณมีความสุขกับลูกแล้วด้วยตอนที่เจอกัน มันมีความรู้สึกว่าคุณมองว่าลูกเป็นตัวกวน
ค่ะ ตอนนี้ลูกเป็นเด็กดีกว่าที่เราคิดนะคะมันตกใจว่าลูกทำอะไรดีๆเยอะมากเลยแต่เราไม่เคยเห็นเองมันก็ช่วยให้เรามองเคที่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็
<laughs> เปลี่ยนไปมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ เคที่เคที่ชอบให้เรียกอย่างนี้ใช่ไหมหืม <laughs> นี่ใช่ด้วยถูกต้องเลยโอ้